วันนี้ก็เจอเคสอันนี้คุณป้าเนี่ยอายุ 70 แล้วก็ตอนที่มาหาป้อมเมื่อเดือนที่แล้วคือเดินไม่ได้อาเจียน แล้วก็คือเหมือนกับว่าปัสสาวะก็ไม่ออก ทีนี้เราก็จะตั้งหลักเอาที่ว่า คนป่วยเขาก็เหมือนกับว่าคือเขาฟังจาก YouTube รู้จักอูมิมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ความที่เขาไม่กล้าที่จะลองเขาก็เชื่อแพทย์เชื่อหมอเพราะความที่เป็นหมอก็หันไปลองมาประมาณ2
ค่ะ
เดือน
อืม
ค่า GFR เหลือ 20 ตกลงมาเหลือ 14 แล้วบวม แล้วก็ไปไหนไม่ได้อาเจียนคือเหมือนกับว่าเหมือนของเสียมันเยอะมาก
อืม
คุณหมอสั่งให้ฟอกแล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยโกรธมากว่าไปรักษาคอร์สนี่เสียไปหลายหมื่นมากเกือบแสนน่ะแต่ทำไมสุดท้ายก็ยังต้องฟอกเขาโกรธมากเขาก็เลย
อืม
เราขอลองอูมิของเราใช่แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าเมื่อวานนี้เขาส่งผลเลือดมาให้ดูค่า
เซตนี้
GFR ขึ้นมาเป็น 20
อ๋อขึ้นมาเป็น 20
ใช่แล้วก็ ค่าครีเอตินีนเนี่ยก็ลดลงไป
ลดลงไป
คือไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วสามารถออกมาเดินได้แล้วก็ปัสสาวะออกคือจากที่คือหน้าตาเขาก็บอกตอนแรกที่ถ่ายมาให้ดูคืนคล้ำๆ
ค่ะ อันนี้คือเขากินเซตไหนคะกิน
จริงๆแล้วเขาสั่งไปเซตใหญ่ก็คืออูมิ2แล้วก็ฮาร์ด1 แต่ว่าความที่เขากินอะไรไม่ได้เลยมันอาเจียนเขาก็เลยนึกขึ้นได้ก็เด็ดแล้วดูเขาป้อมบอกเขาว่าให้มองข้ามราคาไปก่อนเลยอันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกว่าอันนี้มันคือความเชื่อมั่นที่
ค่ะ อืม
คือสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเอางั้นเลยอันนี้คือข้อดีของการที่เรามีผลตรวจเราสามารถคุยให้ลูกค้าเห็นได้ว่าการใช้ความรู้สึกกับการดูด้วยผลตรวจเนี่ยมันได้ประโยชน์ทั้งสองทางคือหนึ่งตัวลูกค้าเองก็
มีผลตรวจ
คนป่วยเองก็จะได้มีกำลังใจอะว่าอุ๊ย
อืม มาถูกทาง
หนึ่งอาทิตย์2 อาทิตย์มันดีขึ้นขนาดนี้นะดีกว่าว่าไปรอ3 เดือน6 เดือนแล้วมั
นานไปเนาะนั้นน่ะ
นผลมันบางทีมันต้องไปเริ่มใหม่อีก3 เดือน6 เดือนน่ะอันนี้เราก็บอกให้เขาดูตัวอย่างว่าผลดีมันดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็ยอมไปตรืวจ
ค่ะ อ มก็คือเราสามารถที่จะมีผลตรวจเก็บไว้ด้วยตัวเองได้แล้วเราก็สามารถดูด้วยตัวเองได้ว่าเราดีขึ้นหรือแย่ลงยังไง
ใช่ใช่ ใช่ คนป่วยเนี่ยสำคัญถ้าเขาดูเองด้วยตัวเองเป็นน่ะเขาจะมีกำลังใจ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะโอ
ใช่เขาไม่จะมีกำลังใจว่าเอ้ยถ้าคุมอาหารลดอร่อยลงนิดแต่ว่าสุขภาพดีขึ้นมันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
้ ดีขึ้น จริงๆแล้วการมีผลตรวจเนี่ยมันดีกับทางคนป่วยเองเนาะที่จะมีกำลังใจในการที่จะ
ใช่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 
ควบคุมต่อเนาะเพราะบางทีเราไม่รู้
มันเป็นรูปธรรมอะเนาะมันมองเห็นเลยอ่ะ
เห็นโกหกไม่ได้ผลเลือดนะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะเคสนี้ก็เป็นเคสที่ช่วยให้ค่าไตเพิ่มขึ้นได้นะคะขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยค่ะ
ใช่ อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.